เมื่อรักไม่ได้ทำให้เราสมบูรณ์ แต่รักทำให้เราเติบโต สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันใหม่อีกครั้งนะคะ วันนี้วันใหม่อยากชวนทุกคนเลยค่ะ มาพูดคุยเรื่องนึงนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยคิดเคยเจอ หรือบางทีเนี่ยอาจจะกำลังรู้สึกอยู่ในตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความรักค่ะทุกคน เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะว่า คนคนนี้ทำให้ชีวิตฉันสมบูรณ์แบบ หรือเขาคือครึ่งหนึ่งของหัวใจฉัน ฟังดูโรแมนติกดีนะคะ แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นความเชื่อที่ทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดมากกว่าที่คิดก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะมาเติมเต็มชีวิตของเราให้สมบูรณ์ได้ นั่นก็แปลว่าตอนนี้ชีวิตเราอะค่ะยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเขาจากไปล่ะ เราจะกลายเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์อีกครั้งเหรอคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าความรักที่จริงเนี่ยน่าจะเป็นยังไง และทำไมการมีตัวตนที่แข็งแรงของตัวเราเองค่ะ ถึงเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนค่ะ เรามักจะเคยได้ยินคำว่ารักแท้หรือว่าคู่แท้กันบ่อยๆใช่ไหมคะ บางคนอาจคิดว่าการพบคนที่ใช่แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะราบรื่นไปเอง ชีวิตจะสมบูรณ์แบบไปเอง ความเหงาที่เคยมีก็จะหายไป แต่ความจริงที่นักจิตวิทยาหลายท่านพูดถึงเนี่ย มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะทุกคน ในหนังสือศิลปะแห่งการรัก ของนักจิตวิทยาชื่อดังชาวเยอรมันท่านหนึ่งนะคะ เขาได้อธิบายไว้ว่าความรักเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราเนี่ยตกลงไป หรือว่าบังเอิญเจอค่ะ แต่มันคือทักษะที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนค่ะทุกคน อาจจะฟังดูไม่โรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ แต่มันสมจริงมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าแค่เจอคนที่ใช่แล้วอะทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ เราไม่จำเป็นต้องที่จะไปพยายามพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจอีกฝ่าย และเมื่อมีปัญหาก็จะคิดง่ายๆว่า เขาคงไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเรา แล้วก็หาคนใหม่ไปเรื่อยๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาบอกว่าคนที่พร้อมจะรักคนอื่นได้อย่างแท้จริงค่ะ ต้องเป็นคนที่รักแล้วก็เข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่ในแบบที่เห็นแก่ตัวนะคะทุกคน แต่นั่นหมายถึงว่าจะรู้จักตัวเอง เข้าใจความต้องการของตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองก่อน แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาใครให้มาเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจของตัวเอง เพราะว่าถ้าเรามีช่องว่างใหญ่โตในใจนะคะ แล้วคาดหวังว่าให้คนรักเนี่ยเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นให้กับเรา เราก็จะกลายเป็นคนที่ต้องการไปตลอด เป็นคนที่ทำอะไรก็เพื่อให้อีกฝ่ายอะค่ะอยู่กับเรา แม้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำร้ายตัวเราเองก็ตาม เรื่องนี้นะคะก็มีแนวคิดตามที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนไว้นะคะ ในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มันเป็นคำคุ้นหูนะคะ แต่มันก็มีความหมายค่ะว่าเราต้องสร้างความมั่นคงในใจ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่ไปหาความมั่นคงจากภายนอก หรือไปหาความมั่นคงจากคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เงินทอง หรือตำแหน่งหน้าที่ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยง มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มันมาแล้วมันก็ไปค่ะทุกคน แต่ถ้าเราเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีปัญญา มีความเมตตากรุณาต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เราก็จะอยู่ได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ตามค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราเข้าสู่ความสัมพันธ์ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบ รู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างในชีวิต แล้วก็หวังว่าคนรักเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มให้กับเรา นั่นก็แสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้มองหาคู่รักค่ะ แต่เรากำลังมองหาคนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาภายในใจของเรา และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขค่ะ เพราะเราวางความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของเราเองไปที่อีกฝ่ายหมดแล้ว เวลาที่มีคนมาปรึกษาวันใหม่นะคะว่าทำไมเรารักเขามากขนาดนี้ แต่เรายังไม่มีความสุข คำตอบส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ เพราะว่าความรักที่เราให้ไปค่ะ มันมาจากความต้องการที่จะได้รับมากกว่าการให้อย่างไม่คาดหวัง หรือการให้โดยไม่หวังผลอะไร เรารักเพราะเราต้องการให้เขาเนี่ยทำให้เรามีความสุข เรารักเพราะเราเนี่ยต้องการที่จะไม่โดดเดี่ยว เรารักเขา เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะมีคนมาบอกรักเรา มาบอกว่าเราเนี่ยมีค่า สิ่งเหล่านี้นะคะทุกคน มันล้วนมาจากความขาดแคลนภายในใจของเราทั้งสิ้นเลยค่ะ มีนักจิตวิทยาอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาทำงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยมานานแล้วนะคะ เขาพบว่า คู่รักที่มีความสุขและอยู่ด้วยกันได้ยาวๆเนี่ย มักจะเป็นคนที่แต่ละคนนะคะมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีความสนใจเป็นของตัวเอง มีเพื่อนเป็นของตัวเอง เขาไม่ได้หมุนรอบแต่อีกฝ่ายคนเดียว พวกเขาเลือกที่จะอยู่ด้วยกันเพราะว่าความรักความเข้าใจค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ต้องการการเติมเต็มกันและกัน ความแตกต่างของคำสอนเนี้ยมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อเราต้องการใครสักคนนะคะ นั่นแสดงว่าถ้าเขาไม่อยู่ เราก็จะทนไม่ได้ เราจะรู้สึกไม่สมบูรณ์กลับมาเป็นเหมือนเดิม เราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยอยู่กับเรา แม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย จะไม่ได้ดีต่อตัวเราเองเลยก็ตาม แต่เมื่อเรารักใครสักคน เราเลือกที่จะอยู่กับเขา เพราะว่าเราเนี่ยต้องการแบ่งปันชีวิตด้วยกัน ต้องการเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขานะคะ ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์จบลง เราจะเสียใจ แต่เราก็จะไม่แตกสลาย เพราะว่าเราเนี่ยยังมีตัวตนที่เข้มแข็งของตัวเองอยู่ค่ะ มีปรัชญาตะวันออกนะคะ โดยแนวคิดของเต๋า เขามีคำสอนที่น่าสนใจค่ะ วันใหม่ยกมาหนึ่งเรื่อง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะว่านักปรัชญาท่านหนึ่งเนี่ยถูกถามว่าอะไรคือความรักที่แท้จริง ท่านตอบว่า สองกิ่งไม้ที่แต่ละกิ่ง ยืนได้ด้วยตัวเอง แต่โอนอ้อมเอียงไปหากันด้วยความปรารถนาดี ไม่ใช่กิ่งไม้สองกิ่ง ที่พึ่งพิงพา แล้วก็รัดรึงกันจนทั้งสองเนี่ยหักล้ม ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากกว่านะคะ ความรักที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไง เราแต่ละคนเนี่ย มีรากฐานของตัวเอง มีลำต้นที่แข็งแรง สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง แต่เราเนี่ยเลือกที่จะ โอนอ้อมเอียงไปหากัน สนับสนุนกัน แต่ก็ไม่ใช่การพึ่งพากัน แล้วก็ยึดติดกันจนเกินไป จนเกิดเป็นภาระของกันและกัน เพราะว่าถ้าเราเนี่ยค่ะยึดกันแน่นจนเกินไป เวลาที่ลมพายุมา เราทั้งคู่ก็จะล้มไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าเราแต่ละคนแข็งแรง แม้ลมพัดแรงแค่ไหน เราอาจจะโอนเอียง แต่เราก็จะไม่หักโค่นค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งนะคะที่เขาศึกษาเกี่ยวกับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมา มากกว่า 20 ปีค่ะ เขาพบว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่กันได้ยาวนาน มันไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาค่ะ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ย รู้จักแยกแยะความรับผิดชอบของตัวเองออกจากคู่ครอง พวกเขาไม่คาดหวังให้อีกฝ่ายมาแก้ปัญหาทุกอย่างให้ ไม่โทษอีกฝ่ายเมื่อตัวเองเนี่ยไม่มีความสุข แต่พวกเขาเนี่ย จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แก้ปัญหาของตัวเอง แล้วค่อยมาแบ่งปันแล้วก็สนับสนุนกันค่ะ ลองนึกถึงสถานการณ์นี้ดูนะคะ สมมุติเราเคยอยู่กับคนที่ทำร้ายจิตใจเรา ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วเราก็มาเจอคนใหม่ที่ใจดี เข้าใจเรา เราอาจจะรู้สึกว่า คนนี้ทำให้ฉันเนี่ยกลับมามั่นใจได้อีกครั้ง คนนี้เปลี่ยนชีวิตฉันได้ แต่ความจริงคือคนคนนั้นนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเรานะคะ แต่แค่ปฏิบัติต่อเราด้วยความเคารพ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรได้รับตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แต่เราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนจากภายใน ถ้าเราไม่ได้ทำงานกับความไม่มั่นใจของตัวเอง ไม่ได้สร้างความเข้มแข็งภายในด้วยตัวเอง วันหนึ่งค่ะ ถ้าเขาทำอะไรที่ไม่ได้ตรงใจเราสักนิด เราก็อาจจะกลับไปสู่ความไม่มั่นใจทันที นี่คือเหตุผลนะคะที่หลายคนเนี่ยเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่แล้ว ปัญหาเดิมๆก็กลับมาเจอกันซ้ำๆค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยเจอแต่คนแย่ๆนะคะทุกคน แต่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แก้ไขสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราต่างหาก เราแค่หวังว่าคนที่ดีกว่า คนที่เข้าใจเรามากกว่า จะมาแก้ปัญหาให้เรา แต่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของใครเลยค่ะ นั่นมันคือหน้าที่ของตัวเราเอง ในพระพุทธศาสนาเขาบอกว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือไม่มีใครเนี่ยสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นอกจากตัวเราเอง แม้แต่พระพุทธเจ้านะคะ เพียงแค่ชี้ทาง แต่การเดินเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของตัวเราเอง เรื่องนี้ใช้กับความรักได้เหมือนกันค่ะ ไม่มีใครสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ นอกจากตัวเราเอง คนรักเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งของความสุขค่ะ แต่เขาก็ไม่ใช่ทั้งหมด ของความรู้สึกเรา เพื่อนๆอาจจะสงสัยค่ะว่า แล้วความรักที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไง คำตอบก็คือ ความรักที่ดีเนี่ยควรทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกสมบูรณ์ในแบบที่ว่า ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างแล้วไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว แต่มันเป็นการทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะเติบโต กล้าที่จะเผชิญหน้ากับจุดอ่อนของตัวเอง แล้วก็รู้ว่ามีใครสักคนที่พร้อมจะเดินไปข้างๆเรา ไม่ใช่เดินแทนเรา หรือว่าแบกเราไปด้วย มีประโยคนึงนะคะที่วันใหม่ชอบ คือรักที่แท้ไม่ใช่การมองหน้ากัน แต่เป็นการมองไปในทิศทางเดียวกัน นั่นหมายความว่าคู่รักที่ดีอะค่ะ ไม่ได้มีแต่การจ้องมองกันและกัน จนลืมโลกภายนอกไป แต่พวกเขาเนี่ยจะมองไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง มีความฝันของตัวเอง แต่พวกเขาเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกัน พวกเขาสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในการไปสู่เป้าหมายเหล่านั้นค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความรักที่ดีเนี่ยไม่ควรทำให้เราสูญเสียตัวตนของเราค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคนคนหนึ่ง ต้องเลิกทำในสิ่งที่เรารัก ต้องตัดเพื่อนฝูง ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเราเพื่อให้เขาพอใจ นั่นไม่ใช่ความรักนะคะ นั่นคือการสูญเสียตัวเองค่ะทุกคน คือแน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี่ยต้องมีการประนีประนอม ต้องมีการปรับตัว แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของตัวเราเอง จนเราไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป คือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปโดยสิ้นเชิง คือเธอไม่ชอบสิ่งที่ฉันเป็น ไม่ชอบชีวิตที่ฉันมีเลยสักอย่างเดียว แล้วในท้ายที่สุดอะค่ะ ความรักที่ดีที่สุด คือความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนที่สมบูรณ์ในตัวเอง พวกเขาไม่ได้มารักกัน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยขาดแคลน แต่พวกเขาเนี่ยรักกันเพราะว่าพวกเขาอิ่มเอมในตัวเอง และต้องการแบ่งปันความอิ่มเอมนั้นให้กันและกัน ความรักแบบนี้จะไม่มีความหวาดกลัวว่าจะสูญเสียอีกฝ่ายไป เพราะว่าพวกเขารู้ค่ะว่าแม้ความสัมพันธ์มันจะจบลง พวกเขาก็ยังคงเป็นคนที่สมบูรณ์อยู่ดี วันนี้เราได้คุยกันเรื่องความรักที่ไม่ได้มาเพื่อให้เราสมบูรณ์ แต่มาเพื่อให้เราเนี่ยได้เติบโต วันใหม่อยากให้เพื่อนๆ ลองมองดูความสัมพันธ์ของตัวเองค่ะว่าเรามาอยู่ร่วมกัน เพราะว่าเราต้องการกัน หรือว่าเพราะว่าเรารักกัน เรารู้สึกว่าต้องมีอีกฝ่ายเพื่อที่จะมีความสุข หรือสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และเลือกที่จะแบ่งปันความสุขนั้นกับอีกฝ่าย ไม่มีอะไรผิด กับการต้องการใครสักคนในชีวิต แต่ถ้าความต้องการนั้นนะคะ มาจากความขาดแคลนภายใน มันก็จะกลายเป็นความทุกข์ได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเราเติมเต็มตัวเองจนอิ่มเอมก่อนแล้วอะค่ะ แล้วค่อยเลือกที่จะรักใครสักคน ความรักนั้นจะเบาแล้วก็สวยงามมากกว่า วันใหม่อยากยกตัวอย่างหนึ่งที่ได้เจอในชีวิต ได้เจอมากับตัวเอง ครั้งหนึ่ง วันใหม่ได้ไปเล่นน้ำกับครอบครัวกับสามี ตอนนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ วันใหม่จมน้ำจากการพัดของน้ำที่เชี่ยว สามีของวันใหม่เนี่ย จับแขนของวันใหม่ไว้เพื่อช่วย ไม่ให้วันใหม่ไหลไปไกลกว่าเดิม ช่วยไม่ให้เราจมน้ำ ในขณะที่เขาเองนะคะ มือข้างหนึ่งจับเถาวัลย์ไว้ อีกมือข้างหนึ่งก็มาคว้าตัวเรา นั่นมันทำให้วันใหม่รู้ว่าการที่เราเนี่ยจะช่วยเหลือใคร การที่เราจะดูแลใครหรือจะรักใครสักคน ตัวเราเองค่ะ จะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวแล้ว เราต้องช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ต้องแข็งแรงแล้ว ถึงจะเอื้อมมือออกไปช่วยใครสักคนได้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ และจำไว้ว่าการดูแลตัวเองให้แข็งแรงทั้งกายและใจ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นรากฐานของทุกๆความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต เพราะยิ่งเราเนี่ยรู้จักรักตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรักคนอื่นได้อย่างแท้จริงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และทุกวันที่เราเติบโต จะนำพาเราไปสู่วันใหม่ที่สดใสกว่าเดิมเสมอค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของวันใหม่ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาพูดคุย และเปลี่ยนเรื่องราวดีๆ แบบนี้กันต่อไปค่ะ ฝากติดตามตอนหน้าด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย